สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กและทีมงานบริษัทสยามเทคยูไนเต็ดของเราเช่นเคยนะคะ ด้วยกระแสตอบรับที่สุดปังและเป็นที่ยอมรับของลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ในการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์แบบหลังคาไร้โครงของบริษัทสยามเทคยูไนเต็ดของเรานะคะ จึงได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าให้มาดำเนินการก่อสร้างที่ไซต์งานจังหวัดชัยภูมิแห่งนี้นะคะ ตอนนี้เล็กอยู่ที่โรงเรียนบ้านโนนจานอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.และคณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่านนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจบริษัทสยามเทคยูไนเต็ดของเราเนี่ยมาดำเนินการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์หลังคาไร้โครงสร้างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในไซต์งานโรงเรียนบ้านโนนจานแห่งนี้เลยดีกว่าว่าเราก่อสร้างตรงไหนกันบ้างตามเล็กมาเลยค่ะ นี่คือภายในโรงเรียนบ้านโนนจานแห่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นไซต์งานที่บริษัทสยามเทคยูไนเต็ดของเราเนี่ยจะมาดำเนินการก่อสร้างนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวทีมงานของเราเนี่ยจะมาวัดพื้นที่ สำหรับเตรียมการก่อสร้างที่จะให้ทีมงานของเรามาภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้นะคะ จะเห็นอยู่ไกลๆที่เป็นสนามวอลเลย์บอลสนามกีฬากลางแจ้ง จุดตรงนั้นนะคะ จะเป็นสถานที่ที่ทางทีมงานของเราเนี่ยจะดำเนินการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ไร้โครงสร้างนะคะ ที่โรงเรียนบ้านโนนจานแห่งนี้นะคะ ทางโรงเรียนเนี่ยได้ทำประปาเพื่อการศึกษาสร้างโดมอเนกประสงค์หลังคาไร้โครงสร้างแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเดินไปอีกนิดก็จะถึงสถานที่ก่อสร้างนะคะ เดี๋ยวตามเล็กมาเลยค่ะ ทางด้านหน้าเล็กนี้นะคะ ที่เป็นสนามกีฬากลางแจ้งนะคะ ที่ขึงเน็ตวอลเลย์บอลอยู่นี้นะคะ ทางทีมงานของเรานะคะ จะเข้ามาดำเนินการก่อสร้าง ซึ่งจะเป็นอาคารขนาดกว้าง สิบเจ็ด เมตร ยาว ยี่สิบห้า เมตร แล้วก็เสาสูงประมาณ ห้า เมตรนะคะ นี่คือไซต์งานที่ทีมงานของเราจะเข้ามาดำเนินการก่อสร้างค่ะ
Oke, laju action, action sebenarnya ada di Xenonix Remix.
เมื่อสักครู่นี้นะคะ ทีมงานของเราเนี่ยได้ทำการวัดพื้นที่เขต ก่อสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็จะ เข้ามาดำเนินก่อสร้างเนี่ยประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มกรานี้นะคะ ลูกค้าหรือผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจ รับชมผลงานของเราก็เรียนเชิญได้ที่โรงเรียนบ้านโนนจานแห่งนี้นะคะ อาคารขนาดกว้าง สิบเจ็ด เมตร ยาว ยี่สิบห้า เมตร เสาสูงประมาณ ห้า เมตรเนี่ยเราใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ สี่สิบห้า วันก็จะแล้วเสร็จ ลูกค้าผู้ชมท่านใดมีเวลาน้อย แล้วต้องการการก่อสร้างที่รวดเร็ว ก็ยินดีให้บริการนะคะ เข้ามาปรึกษาทีมงานของเรา ก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ หรือจะเข้าไปรับชมผลงานของเราเบื้องต้นได้ที่เพจ Facebook หลังคาไร้โครงสร้าง by สยามเทคยูไนเต็ด หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สยามเทคยูไนเต็ด ดอท คอม นะคะ หรือจะปรึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ เดี๋ยวทีมงานของเราเนี่ยจะมาอัปเดตรูปผ่านทางเพจ Facebook ให้ลูกค้าชมอีกครั้งว่าหลังจากที่เราเข้ามาทำงานที่โรงเรียนบ้านโนนจานแห่งนี้แล้วมีความคืบหน้าไปถึงไหนกันบ้าง วันนี้เล็กและทีมงานทุกคนต้องขอลาเพื่อนๆและผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในไซต์งานถัดไปวันนี้สวัสดีค่ะ